เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ สินค้าที่วางอยู่ข้างหน้านี้ นะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและเป็นสินค้าที่ผม ตั้งใจแนะนำให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีโดยตรงเลยครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหน้าอกหน้าใจเนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีที่จะ แนะนำหรือนำเสนอในสิ่งที่ดีๆกับหน้าอกเรื่องราวของหน้าอกเลยแต่ตอนนี้นะครับเฉพาะตอนนี้นะครับ ครีมอูม่าบายลพัดที่อยู่ข้างหน้าผมนี่แหละครับเป็นเนื้อครีมสำหรับนะครับเป็นสมุนไพรเป็นเนื้อครีมสำหรับในการที่จะช่วยพัฒนาเสริมสร้างหน้าอกของคุณผู้หญิงโดยตรงเลยครับ ไม่มีนะฮะเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ในสื่อโฆษณาสื่อทีวีสื่ออะไรก็ตามเรื่องหน้าอกหน้าใจไม่มีเลย มีแต่หน้าเด้งหน้าใสหน้าตึงหน้าเหี่ยวหน้าหย่อนอะไรก็ เยอะแยะ ในส่วนหนึ่งเนี่ยผมถึงบอกว่าผมดีใจครับที่ได้แนะนำครีมอูม่าบายละพัดตัวนี้นะครับ เพราะว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยพอเวลาอายุเนี่ยเลย30ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไอ้หน้าอกหน้าใจเนี่ย จะเริ่มหย่อนเริ่มคล้อยเป็นธรรมชาตินะครับ พอ30ขึ้นไปเนี่ยมันชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอมันอกหย่อนอกคล้อยคุณผู้หญิงก็ไม่ค่อยที่จะใส่ใจหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเห็นว่ามันอยู่ในร่ม แล้วก็เอายกทรงห่อเอาไว้เท่านั้นเองแต่ถ้านะครับถ้าเมื่อถึงคราวจำเป็นแล้วนั่นแหละมันถึงจะสะท้อนในความรู้สึกของคุณผู้หญิงว่า หน้าอกไม่สวยหน้าอกหย่อนหน้าอกยานอะไรอย่างนั้นอยากให้มันตั้งเต้าเต่งตึงแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรไม่รู้ จะพัฒนายังไงแต่ตอนนี้ไม่ต้องตกใจแล้วล่ะครับ นะครับนอกเหนือจากการที่ว่าคิดว่าจะไปผ่าตัดใส่ซิลิโคนเสริมอะไรต่างๆอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เสียเงินเป็นแสนเจ็บตัวอีกต่างหากนะแล้วเผลอๆออกมาแล้วบางทีเต้าไปทางซ้ายเต้ามาทางขวาเต้าไม่เท่ากันผ่าแล้วผ่าอีกอยู่นั่น เจ็บตัวด้วยเสียเงินอีกด้วย ถ้าในเมื่อนะครับมีครีมอูม่าใบละพัดตัวนี้แล้วเนี่ยทำไมไม่ลองหันมาสนใจสักนิดหนึ่งนะอย่างที่ผมจะแนะนำนะครับเนื้อครีมอูม่าใบละพัดตัวนี้นะครับ หน้าอกที่ท่านหย่อนที่ท่านคล้อยเนี่ยนะสาเหตุหนึ่งก็เพราะหนึ่งขาดไขมันกับขาดฮอร์โมน ชัดเจนไหมครับขาดไขมันกับขาดฮอร์โมนเพราะมันไม่ตั้งเต้าเต่งตึงก็เพราะหายไขมันกับฮอร์โมน ทีนี้ไอ้ครีมอูมาใบละพัดตัวนี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นในการทำงานของเซลล์กล้ามเนื้อระบบภายในให้มันก่อตัวขึ้นใหม่ ในการที่จะสร้างไขมันสร้างฮอร์โมนขึ้นมา แน่นอนครับถ้ามันค่อยๆสร้างฮอร์โมนสร้างไขมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะตั้งอูมขึ้นมามันก็จะเต่งตึงขึ้นมา ไอ้ก้อนเนื้อตรงกลางไอ้ที่มันเคยแข็งแล้วก็เป็นไตขึ้นมานั้น พอมันถึงเลยอายุ30มันก็หย่อนมันก็เหลวมันก็นิ่มลงไป ครีมอูมาใบละพัดตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นทำให้ไอ้กล้ามเนื้อไอ้ก้อนเนื้อไอ้ที่มันเหลวลงไปตรงนั้นนะให้มันค่อยๆแข็งตัวแล้วก็ดึงมันกลับ คืนฟื้นคืนมา แล้วส่วนผิวหนัง ไอ้ที่โดนมันลากลงไปโดนมันยาวเย้ยลงไปตรงนั้นมันก็คือส่วนที่ขาดไขมันฮอร์โมนแล้วก็ไอ้ก้อนเนื้อนั้นมันเป็นตัวลากลงไป เมื่อครีมอูมาใบละพัดตัวนี้เราใช้เนี่ยมันหนึ่งมันก็จะไปกระตุ้นแล้วทำให้ผิวหนังเนี่ยมันหดตัว มันล้างตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้น สามสิ่งตรงนี้ถ้ามันค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วหน้าอกหน้าใจของท่านก็จะค่อยๆเต่งตึงขึ้นมาใช้เวลานะครับสัก 2-3 อาทิตย์ไม่เกินนะครับท่านจะรู้สึกเลยว่าอายกทรงตัวเก่าที่ท่านใส่อยู่แล้วเนี่ยมันผิดขนาดแล้วมันเริ่มอึดอัดแล้วท่านต้องเปลี่ยนขนาดใหม่แล้วท่านใช้ไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ สิ่งที่จะทำให้หน้าอกหน้าใจของท่านเนี่ยมันดีขึ้นตั้งเต้าเต่งตึงขึ้นเนี่ยโอกาสมากเลยเพียงแค่นะครับเพียงแค่ เช้าตื่นนอนสัก5 นาทีในการเคล้าคลึงกับมันเคล้าคลึงนะครับไม่ใช่นวดเฟ้นนะครับเคล้าคลึงคละเคล้าเพื่อให้ ไอ้ครีมเนี่ย มันเดินทางมันอัดเข้าไป ในส่วนตรงหน้าอกตรงนั้นซึมซับเข้าไปตรงหน้าอกตรงนั้นนะครับแล้วก็ก่อนนอนสัก5 นาทีทำอย่างนี้นะครับสักประมาณ 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนหนึ่งแล้วผมถึงบอกว่าที่จะกล้ามานำเสนอเนี่ยเพราะว่า ครีมอูมาใบละพัดตัวนี้ผ่านอย.มาเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ผ่านอย.นี่เราไม่สามารถที่จะมานำเสนออย่างนี้ได้ตรวจสอบแล้วมีคุณสมบัติแล้วสรรพคุณแน่นอนแล้วในการที่จะช่วยในการเน้นเฉพาะเรื่องหน้าอกอย่างเดียวนะครับเน้นเฉพาะเรื่องหน้าอกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรายิ่งในช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษก็สามารถที่จะซื้อเอาเป็นของฝันของฝากให้กับคุณสุภาพสตรีได้ น่ารัก อันนี้ผมบอกเลยด้วยความห่วงใยด้วยนะครับ คุณสุภาพสตรีช่วงนี้นะครับถ้าคิดว่าสนใจสนนราคานะครับ ราคา จริง ของทุกวันนี้ของอูมาใบละพัดเนี่ย 3,990 บาท ในราคาจำหน่ายต่อ1หลอดนะครับ แต่ในช่วงโปรโมชั่น นะครับแล้วใช้ชื่อรายการเพศศึกษา 25 น.หรือชื่อผมกังฟูนี่แหละนะครับติดต่อไปแล้วบอกว่ารับรู้มาจากรายการนี้ จะลดเหลือทันทีเลยนะครับเหลือ 2,590 บาทเท่านั้นเอง ลดเหลือ 2,590 บาทเองเบอร์โทรโชว์อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับโชว์อยู่ที่หน้าจอ ผมย้ำอีกทีนะครับ 02 509 8985 084 550 8666 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 085 555 2111 หรือถ้ายังข้องใจยังอยากจะรู้ข้อมูลหรือว่าสรรพคุณของครีมอูมาใบละพัดตัวนี้นะครับว่ามันสามารถจะ เป็นไปได้ถึงขนาดไหนโทรปรึกษาผมได้ครับผมยินดีที่จะให้คำแนะนำ กับ ทุกท่านที่โทรเข้ามาหาผมนะครับอ้าวไม่ว่ากันนะครับถ้าสนใจเชิญนะครับ แน่นอนครับ ในทุกวันนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่า รายการทีวีต่างๆนะครับที่ท่านดูอยู่ท่านจะดูหนังดูละครดูอะไรต่ออะไรท่านดูได้ทั้งหมดนะโอ้โหมันมีเป็นร้อยร้อยช่อง จะเลือกดูเอาเถอะครับแต่ผมบอกว่าอย่างรายการเพศศึกษาตรงนี้เนี่ยไม่มีครับ ไม่มีนะครับมีก็มันก็เราไม่ว่ากันนะครับถ้ามีเราก็ไม่ว่ากันก็อยู่ที่ท่านพิจารณาว่าเป็นรายการอะไรรายการอย่างไรที่ดูแล้วให้ความรู้ให้สาระ ไม่มุ่งเน้นในเรื่องผลประโยชน์มากจนเกินไปหรือว่า เวอร์มากจนเกินไป ผมพยายามนะฮะนำเสนอในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์รู้เล็กๆรู้น้อยๆค่อยๆรู้ทีละวันละนิดวันละหน่อยผมไม่ได้มาหักโหมทีเดียวว่าโอ้โหเรื่องเพศจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นอะไรอย่างนั้นนะครับผมก็จะค่อยๆให้ทีละนิดทีละหน่อยแต่ไอการให้ตรงนั้น ไม่ได้ผมเป็นคนให้นะครับ เป็นจากประสบการณ์แล้วเป็นจากเรื่องจริงที่ผมเจอมาแล้วรับรู้แก้ไขกับมัน ไอ้เรื่องเพศเนี่ย ผมบอกเลยครับ คุยกันมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนี้มันยังคุยไม่จบเลย ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะฮะ ยังคุยกันรู้เรื่องนะครับยังคุยกันอย่างน่าเบื่อนะครับแต่ไอ้เรื่องเพศเนี่ย คุยเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อคุยยันเช้ายันเย็นได้ตลอดเวลาแถมเฮฮาสนุกสนานกันอีกด้วย แปลกนะครับ จะเล่านิทานเล่าอะไรเดี๋ยวก็เบื่อร้องเพลงอะไรเดี๋ยวก็เบื่อแต่ถ้าเรื่องเพศนี่คุยกันแล้วไม่เบื่อ ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ ถึงบอกว่าอย่างตามตลาดเห็นไหมครับแม่ค้าเนี่ยปากแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเสียงใส นะตึงตึงตังตังเนี่ย เพราะแม่กลุ่มแม่ค้าพวกนี้เขาก็มีความทะลึ่งนิดๆอยู่ในตัวเพราะ เขาประกอบอาชีพ เขาตื่นแต่เช้าเขาง่วงนอนเขาก็ต้องใช้วิธีการหลักวิธีการแบบนี้พูดจาทะลึ่งนิดๆสองแง่สองง่ามหน่อยๆมันก็ทำให้ตื่นเต้นหัวเราะกันเฮฮากันเนี่ยตามตลาดไปดูดิครับแล้วเราก็เลยสมญานามเขาก็บอกว่าปากตลาดก็นี่แหละครับ เพราะแม่ค้าเขาต้องใช้เสียงในการที่จะขายของในการที่จะทำธุรกิจเขา เพราะฉะนั้นการพูดจาหยอกล้ออะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องคำพูดที่มันจะต้อง เอาเข้ามาประกอบ กับสิ่งที่เขาดำเนินธุรกิจ เช่นกันครับรายการนี้ก็เป็นรายการเรื่องเพศศึกษา พอรายการเพศศึกษาปุ๊บเนี่ย ก็สามารถ ที่จะให้ความรู้ให้สิ่งต่างๆก็อยู่ที่ท่านด้วยแหละครับถ้าท่านอยากรู้เรื่องอะไรสงสัยอะไรไม่รู้เรื่องอะไรก็โทรมาถามผม โทรมาปรึกษาผมได้ผมก็จะนำเอาไอ้สิ่งที่ท่านไม่รู้เนี่ยนำเอามาเสนอนำเอามาเปิดเผยกันได้ ผมไม่ได้จบทางหมอทางแพทย์ทางอะไรทั้งนั้นหรอกครับแต่อาศัยประสบการณ์40 กว่า 50 ปีที่อยู่ในวงการนี้มา เข้าใจฮะรับรู้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าไอ้รับรู้เรื่องลึกกว่านี้นะครับ ลึกกว่านี้นะครับ ผมก็รับรู้มาแล้วฮะ รู้จนกระทั่งติดคุกแหละว่ากันงั้นดีกว่า ไม่มีใครรู้เท่าผมแล้ว แต่ไอ้ความรู้ตรงนี้บางทีอยากจะค่อยๆขยายค่อยๆขยายให้ท่านได้รู้บ้าง ก็อยู่ที่ท่านแหละครับ บางเรื่องเนี่ยมันก็หนักเกินไปสาหัสเกินไปในการที่เราจะพูดเพราะว่าความเข้าใจของคนเนี่ยถ้าผมพูดออกไปเนี่ยบางคนหาว่าผมยั่วยุหรือมายุยงปลุกปั่นทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียทำให้เกิดเรื่องไม่ใช่ก็อย่างที่ผมแค่พูดว่า สูงอายุแล้วเนี่ยให้ดูหนังเอ็กซ์มั่งนะแค่นี้ ผมก็รู้สึกว่าจะ มีข้อคำกล่าวหาอะไรเยอะแยะเลยเขาบอกอะไรบ้าเปล่าเนี่ย มายุให้คนสูงอายุให้ยุให้คนแก่เขาดูหนังเอ็กซ์อย่างเงี้ย ผมบอกเฮ้ย คุณก็ต้องดูถึงหลักการที่ของความเป็นจริงนะครับ ในวงการแพทย์ในวงการจิต นะครับ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ต้องกระตุ้นนะฮะ ทุกวันนี้เนี่ยคนสูงอายุเนี่ยนะครับเราพูดถึงนะครับคนสูงอายุขออนุญาตนิดนึงพูดถึงคนสูงอายุเนี่ย มันก็จะต้องมีการทำให้นะครับการตื่นตัว ประสาทความสัมผัส สิ่งต่างๆเนี่ย มันต้องกระตุ้นทำให้คนสูงอายุเนี่ย มีอารมณ์มีความรู้สึกที่จะตื่นเต้นเร้าใจกับตัวเองไม่ใช่ปล่อยให้หงอยหงอยเหงาเหงา ซึมซึมเศร้าเศร้าอย่างนั้น เพราะคนสูงอายุขึ้นมาเนี่ยเอาแล้วตั้งแต่50กว่าขึ้นไปเนี่ย โรคอัลไซเมอร์เนี่ย คือหมายความว่ามันจะค่อยๆปรากฏ แล้วค่อยๆควบคุมค่อยๆคลุมพื้นที่บนเส้นประสาทเส้นสมอง สังเกตไหม50กว่า60ขึ้นไปเนี่ยบางทีทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดียวลืมแล้ว บางทีเดินไปแล้วก็เดินกลับมายังนึกอยู่เลยว่าเอ๊ะตะกี้ที่เดินไปเนี่ยเดินไปหรือเปล่าบางทีปิดประตูเห็นไหมครับปิดประตูเดินไปปิดประตูเสร็จเดินกลับมานั่งปุ๊บนั่งเดี๋ยวเดียวเอ้า ลืมไปว่าปิดประตูยังเดินกลับไปเขย่าใหม่อีกปิดหน้าต่างหรือยังล็อกกุญแจยังอะไรอย่างเงี้ยปิดน้ำหรือยัง เนี่ย แหละครับมันจะเริ่มถ้าเป็นหนุ่มๆวัยรุ่นเงี้ยมันจะจำได้โอ้ยปิดแล้วตะกี้เดินไปปิดมาแล้วตะกี้เดินไปทำมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า คนสูงอายุนะครับคนสูงอายุเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าหนึ่งนะครับ สมรรถภาพทางเพศ ต้อง มีการตื่นตัวไว้ ถ้าตื่นตัวแล้วจะทำให้สมองดีประสาทดีแล้วอายุจะยืนด้วย อันนี้ผมถ้ากับผมเนี่ยมาแซมให้ท่านเนี่ยได้มีความรู้สึกว่า ลองพิจารณาดูดิครับว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย จริงไม่จริงลองดูแล้วโทรมาคุยกับผมได้เลยว่าจริงหรือไม่จริงนะครับผมก็พยายามนำเสนอในสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คืนนี้ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการนี้นะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วเราพบกันครับราตรีสวัสดิ์ครับ